กลับมาอีกแล้วเจอหน้าอีกแล้วกับพวกเราเดี๋ยวรู้เลยครับอยู่ช่วงรีวิวแล้วนี่มากับแบรนด์นี้ครับโคแมน
อ่า โคแมน
วันนี้มีอะไรนำเสนอครับ
อันนี้มีชุกชุกปิกนิก
ชุดนี้ไง
เป็นชุกนั่งกินย่างปิ้งปิ้งย่างย่างอ่าเราไม่พูดทำเพลงนะตอนนี้
อ๋อ ถูกตัว ไป
เด็ดเริ่มลงตกเริ่มร้อนแล้วเหงื่อเริ่มมา
ใช่ นี่ฮะกับโต๊ะเลยโคแมน
อันนี้จะเป็นตัวรุ่นอะไรเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วก็จำไม่ได้
ตัวนี้
<laughs> เริ่มสมองเริ่มเบลอแล้วโดนแดดแล้วดูเหงื่อนี่ไม่ได้อาบน้ำมาแล้วเหงื่อ
เหงื่อทั้งนั้น
ก็เป็นรุ่นนี้นะครับราคานี้นะครับ
นี่ฮะ
ก็ไปดูกันครับก็เป็นโต๊ะตัวนี้โคแมนมันก็เป็นโต๊ะทั่วไป
นี่ อ่า
อ่ารูปร่างหน้าตาอาจจะเป็นเหมือนโต๊ะเซเว่น ที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับแต่
แต่มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
นี่
อันนี้ก็ก่อนอื่นเลยแกะนี่เราเพิ่งแกะกล่องนะกล่องเราโยนทิ้งมาแล้ว
ครับผม
ก็จะมาให้มีให้ถุงมาอย่างนี้เลยใส่มา
ครับผม นี่
ก็เป็นถุงไม่มีอะไรนะคู่มือมือมี อ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกเหมือนโต๊ะปกติทั่วไปที่เราเคยเคยเห็นกันใช่ไหม
นี่ฮะ ใช่ครับ
ล็อกไม่ให้มันอ้าแค่นั้นเอง
อ่าใช่ถูกต้องนี่อ่ะ
อ่ะทีนี้เราก็มาเปิดกัน
เปิดมา
ไม่มีอะไรเลยครับนอกจาก
มีอะไรเลย ขา
โครงสร้างที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆก็คือโครงสร้างโต๊ะปกติ
ใช่
อลูมิเนียม
แล้วก็จะให้ขามาสี่อันพร้อมกับตัวล็อกขาไว้ในนี้นะ
ครับผม
ตัวนี้เห็นได้ว่ามันจะมี เราน่าจะเข้าใจได้ว่าฝั่งนี้จะมีรูอยู่
ใช่ครับ
เพื่อให้มันล็อกเนี่ยฮะ อ่ะ
นี่ฮะ
ก็โต๊ะจะเป็นวันนี้
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นสล็อตนะสล็อตทำเอาตรงนี้ไปใช้งานยังไงเราทำให้ดู
นี่แหละคือ
ก็คือเราขึ้นมา นี่คือความพิเศษของมัน
นี่แหละครับที่แตกต่างจากตัวตัวตัวอื่น
ออกมาปุ๊บ นี่เรามาดูใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะเขาจะมีอันนี้เห็นไหมพอลงมา
อ๋อ
อ่า แล้วเราก็เอาตัวนี้เกี่ยวเข้าไป
ก็คือมันจะมีร่อง
ก็คือร่องตัวนี้เอาไว้ใช้กับการใช้เกี่ยวตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะใช้ไว้เกี่ยวข้างบน
ตัวนี้ อ๋
อืม
อ่าเราเกี่ยวเดี๋ยวเราเกี่ยวตรงนี้ให้ดู
อ ปึ๊บ
แล้วเราก็ดัดมา
อืม
Okay.
เรียบร้อย
มันก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ฮะ
อืมก็จะมีเหมือนหลุมที่ลึกลงไป
ใช
โอ้ยเอาหลุมตร่งนี้ไว้ทำอะไร
เพื่อ
นี่เลยครับกับชุด เตาอีกแล้ว
Coleman Folding
โคสเตท
Table Top Grill ก็คือเห็นนะมันเขียนว่า
ท็อปกิล
Top Grill
อ่า
มันคือเอาไว้ใช้กับ
โต๊ะ
โต๊ะนี่ฮะมีรูปว่าฟีเจอร์มันใช้งานอย่างนี้นะเดี๋ยวมารีวิวเตาตัวนี้ให้ดูกันว่าเป็นยังไงฮะเขาไม่ได้ประกอบมาเห็นไหมมันรูปร่างหน้าตามันจะแบนๆมาหน่อยนะเดี๋ยวมาดูว่ามันประกอบใช้งานยังไง
ครับผม
อ่ะเขาก็ให้หนึ่งอย่างก็คือตะแกรง
ครับผม
น่าจะเป็นหูเตา อ๋อนี่มัน มันประหยัดพื้นที่ในการแพ็คหมวก
นี่น่าเป็น
เฮ้ย ผมสังเกต detail นะ เป็นตะเกียงนะเห็นไหมรู้ตะเกียง
เป็นรูปตะเกียง ฮะ
เกียงโคแมน
ตะเกียงน้อย
อ๋อ
อ๋อผมทำมาอย่างนี้นะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยขอขออีกทีขออีกที
ไอ้เหี้ยนึกว่ากล่องมายากล เทเลน
เออ
อ่ะ
อ่ะแล้วอ้าวแล้วทำไงอ่ะทำไมมันโยกอ่ะ
นั่นเลย
นี่ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรได้เห็นปะ
ไม่มี
มีอะไรฮะ
แต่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ถือว่าดีสนุกเลย
อันนี้
อากาศเริ่มเย็นแล้วไง
มันพับได้ไงเห็นไหมแล้วมันจะมีหมุดเห็นไหมตัวนี้มันเป็นหมุดเราก็ดันให้มันไปอยู่หลังหมุด
ใช่ ป๊อกเหมือนเข้ากันเลย
มันก็จะไม่พับ
อ่ากระดานไปสุดนะฮะ
อ่ะแล้วทีนี้เรามาประกอบตัวด้านในอันนี้คือตัวรองถ่านเท่าที่เราเท่าสังเกตได้
ครับผม
detail ก็จะมีเห็นไหม
เป็น
สวยงามก็คือเป็นรูปตะเกียงวิธีใช้งานก็คือดันลงไป
โล นี่แล้วกดลงไปครับ นี่
อ๋อ
โต้มันเป็นตัวลังนะไม่ให้ระยะมันตัวนี้มันออกมาเกินแล้วมันจะไม่ได้ส่ง นี้พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็ใส่ลงไป มันก็จะเป็นตัว รองถ่านด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นตัวรองถ่าน
อ๋อ
ใช่
รองถ่าน
วางวางทีนึง
ตัวนั้นถ่ายแล้วใส่ก่อน
นี่ไงเห็นป่ะไม่ให้เพื่อมันตรงนี้เป็นช่องลมหลักการของเตาก็คือต้องมีช่องไม่ให้แบบว่ามันแน่นเกินไปเดี๋ยวไฟมันจะไม่นี่นะ
นี่เราวางมาเลยเว้ยโละ
ขอบด้านนี้ลง นี่ไม่ให้ตัวนี้มันพับมาอีกทีผมว่าแต่ทางเมื่อกี้แหละถูกแล้วอ่ะก็เป็นแบบนี้
ใช่ถูกแล้ว อ่า เพราะมันต้องมีต้องมีช่องหน่อย
อืม
ทำไมมันอ๋อมันยกไว้มันลอยขึ้นนิด่
ใช
นึงอ๋อ
มันลอยขึ้นมีลมผ่านหน่อยอ่ะเขางงอ่ะงงว่านี่คืออะไร
ให้มันลมผ่าน เราก็งงเหมือนกันนี่มันคืออะไรนี่ฮะใส่เข้าไป
ไว้ใส่เป็นหูหิ้ว
โอ้หิว แต่ทำไมเขาให้มาสี่น่าจะเป็นอะไรนะฮะ
นั่นไง
อะไรอะไร
อ่า น่าเป็นอะไร น่าเป็นอะไร
ไม่ต้องสนใจครับหูเราใช้สองมือยกอยู่แล้วไม่ใช่สี่คนยกหรอกเตาแค่นี้
ใช่ครับผมนี่
ก็ประมาณนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมรู้ละมันไม่ใช่อะไร
เหรอ
เฮ้ย
มันคือส่วนที่เข้าไปตรงนี้ เอาไว้ยกตัวฐานขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่า
เอาเข้ารูเล็กก่อน
อ๋อถ้ามันแบบว่า
ในกรณี
ในกรณีที่มันใช้งานแล้วมันจะ
อ่า
อ่า
ร้อน อ่ะเข้ารูเล็กก่อน
อ่าแล้วก็
บีบเข้ารูนี้
อ่า
อ่า
อ๋อ test ดิ test อ๋อนี่ฮะ
อ่าเห็นไหม
เราก็ยกฐานได้เลย
มาจากตลาดได้ด้วย
ใช่ครับ เดินถือไปนะ
<laughs>
เอ้ย
อ่ะ
แล้วก็มีตะอันชิ้นสุดท้ายก็คือตะแกรง
ตะแกรงฮะ
เรียบร้อยฮะเตาย่างอ่ะ
แค่นี้
ทีนี้เรามารวมร่างกับโต๊ะแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้เท่าที่ดูมามันก็ไม่ได้ถึงกับแข็งแรงมากนะ
ใช่ครับ ในระดับหนึ่ง
นี่ก็ถือว่านั่งปุ๊บอ่ะย่างปิ้งย่างกินนะ
ย่างปิ้งย่างเกาหลงเกาหลีสตงสไตล์
มันก็ เหมือนเรามีอะไรวะร้านปิ้งย่าง
ใช่
พวกร้าน
ปิ้งย่างทั้งที่อ่ะ
เออแบบ
พวกตามต่าง
แต่ในห้างอ่ะ
เออ แบบพวกร้านดังๆอ่ะเออเกาหลีเกาหลีอะไรอ่ะ
เกาหลีนี่เกาหลีเลยเออ
นั่นแหละมาก็นี่ฮะ Coleman Table เป็นโต๊ะ
ใช่ครับ
พร้อมกับ
ชุดเตาบาร์บีคิว
สำหรับวันนี้ Coleman อีกแล้ว
พ่อแม่อีกแล้ว ก็อย่าลืมครับ ใครที่ชอบเราก็อย่าลืมกดติดตามเรากดไลค์เรา เป็นกำลังใจให้เราได้มีกำลังในการซื้อของมารีวิวกันต่อไปนะครับ
โอเควันนี้
<laughs> ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่ะ
อ่ะ
แต่แถมอีกนิดนึง
ครับผม
ก็คือวิธีการเก็บเตากับเจ้ากระเป๋าที่เขาแถมมาให้นะ
ใช่ นี่แรกครับ
รู้สึกเราเท่าที่ดูตาเปล่าอ่ะมันไม่สามารถเข้าแบบยกแล้วเข้าไปได้เลยเราต้องมาพับกัน
ใช่
ก็คือแยกชิ้นส่วนออกมากัน
แยกไว้หมด อ่า แยกไป
อันนี้ก็ดันแค่ดันตูดใช่ไหม
ใช่ครับ
ดันตูดขึ้นมามันก็จะพับ
เนี่ย ปึ๊บเราก็ดันมาเลยแล้วเนี่ยเราพับแล้วอ่า
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้แล้วรวมกันไว้
รวมกันไว้แล้วก็รวมกันไว้
พอรวมกันไว้อ่ะทีนี้ตัวนี้ก็เก็บง่ายๆก็เหมือนตอนประกอบ
บล็อก
ตกไปตก
บล็อกอ่าปึ๊บเรียบร้อย
แล้วก็ยกแค่นี้เอามาใส่ด้วยกัน
นี่
แล้วใส่ทีละเนี่ย
เออ
<laughs> น่าจะยากนี่ก็จะให้มาพอดีกันขนาดตอนพับอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้เราถอดแยกไปเลยเดียวเดี๋ยวมันเกี่ยวกันถุงขาดด้วยถอดแค่ฝั่งเดียวพอ
เออ
คุณทำให้มันยากอ่ะ
นี่ฮะ
ตอนแรกก็ดูดีหน่อยไอ้ที่
<laughs> นี
เอ้ยใครพอลงไปแล้วมันก็ดูดี
่ โรงแรมมาดี ใช่โรงแรมดูดี
ก็ติดปึ๊บ
อ่ะ
ก็ประมาณนี้
เรียบร้อย
อ่ะแล้วดูวิธีการยกตัวตัวโต๊ะตัวนี้ขึ้นมาอีกทีนึง
ครับผม
เราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะพอเราตัวนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไร
ใช่
ก็ยกขึ้นมา
เรายกขึ้นมาได้เลยอืมอ่า
อืม
ได้เอาลงล่างนะ
นี่เสร็จแล้ว
ทีนี้เราก็
ใส่ลงไป
เอาตัวนี้
ฟุบ
ใส่ลงไป
เข้าทีละมุม
ใช่เข้าทีละมุมกดให้มันลงลงไหมมองไม่เห็นว่า
อ่า
อืมลงแล้วอ่ะทีนี้กด
อ่า
เนี่ยยกยกให้มันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็กดตรงกลาง
ป๊อก
แค่นั้น
จบ
จบ เสร็จแล้วก็พับเหมือนกัน
แค่นี้แหละแค่ที่จะมาบอก <laughs> ไปแล้ว